อ่า สวัสดีครับ เอ่อวันนี้มาดูปืนยิงปลานะครับ เป็นงานใต้น้ำนะครับ ของ ของช่าง เอ่อ Gun Fishing Thailand นะครับ อันนี้จะเป็นตัว ไกธรรมดานะครับ เอ่อส่วนตัวปืนนี่จะเป็นไม้สักแท้นะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนหนังนี่ทางร้านจะมัดไปให้สองเส้นนะครับ เป็น หนังเกลือนะครับ ส่วนตัวเหล็ก <coughs> ตัวเหล็กกับตัวปืนก็ประมาณนี้นะครับ เงี้ยงเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเงี้ยงธรรมดานะครับ ตัวปืนจะมีตั้งแต่ หกสิบห้า เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ เอ่อราคาก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ <coughs> ระบบไกธรรมดานะครับ ราคาถูกกว่าไกกล่องนะครับ อยู่แน่นอนครับ <coughs> อันนี้จะเป็นระบบ เอ่อ ปืนพุ่งปลานะครับ อยู่ใต้น้ำแล้วก็เป็นเครื่องปืนพุ่งนะครับ แบบระยะประชิดก็สามารถมัดตรงนี้แล้วก็ เป็นระยะประชิดได้นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้นะให้นะครับ ขอบคุณครับ